มายโฮมชลบุรีมีบ้านดีมารีวิวอีกแล้วค่ะ บ้านเดี่ยวเศรษฐีในฝัน หนองคล้าเครือสหพัฒน์บนพื้นที่ สามสิบหก ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ หนึ่ง คัน ตัวบ้านทาสีขาวตกแต่งด้วยหน้าต่างและประตูไม้สไตล์มินิมอล ห้องโถงตกแต่งด้วยฝ้าหลุม มี built-in ชั้นวางของ ตัดกับสีเขียวมิ้นท์น่ารักมากๆเลยค่ะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งจะอยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะ มีหน้าต่างรับอากาศได้ดีมากๆค่ะ แถมมีห้องน้ำในตัวค่ะ บ้านทำเลดีมากเลยนะคะ ไกลตลาดหนองคล้า สนามบินเครือตลาดสี่มุมเมือง และห่างจากเทศบาลแหลมฉบังเพียง เจ็ด กิโลเมตร นี่ห้องนอนห้องที่สองค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำเขาทาสีตัดด้วยสีเขียวมิ้นท์ดูสบายตามากๆค่ะ ระหว่างห้องครัวกับห้องโถงเขาติดหน้าต่างบานกระทุ้ง ดูเก๋ไปอีกแบบนะคะ ห้องครัวก็กว้างมากๆเลย มีช่องรับแสงด้วยค่ะ เขา built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมมีห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งห้องค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อนัดชมบ้านกับทาง มายโฮม ชลบุรีได้เลยนะคะ